ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนทำสีผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ หรือมาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของผมชาย เสร็จแล้วนะครับ เรามีการ change color หรืองานทำสี งานที่เราคัดนะครับ หรือตัดผมชายเนี่ยครับ จุดที่สำคัญมากที่สุดก็คือการที่เราคัดตัดให้มีเหลือเนื้อผมนิดนึง เพราะเวลาลงเคมีหรือลงสีเนี่ยนะครับ สีเขาไม่สามารถติดกับพื้นผิวหนังเราได้นะครับ สิ่งที่ดีหรือที่ควรนะครับก็คือควรเหลือนะครับ เนื้อผมไว้ให้มีลักษณะของ color cream แตะหรือตกติดกันนี้อยู่นะครับ ครับวันนี้อ๊อดใช้เป็นกึ่งของนะครับ เป็นลักษณะของสีน้ำตาล หรือเป็นน้ำตาลกึ่งของธรรมชาตินะครับ การทำงานที่อ๊อดใช้เป็นกึ่งของน้ำตาลหรือธรรมชาติเนี่ยความหมายก็คือในแบบเขาไม่ต้องการให้สีดำนะครับ หรือดำสนิทหรือไม่ต้องการที่ให้แดงนะครับ เขาต้องการให้สีเป็นพื้นๆหรือเป็นกึ่งของน้ำตาล หรือเป็นแนวของธรรมชาติ อันนี้คือหลักการหรือการทำงานในรูปแบบนะครับ ส่วนงานที่เราลงเคมีนะครับ เรามีการเขาเรียกว่าทริมเล็มนะครับ หรือตกแต่งในลักษณะของทรงในกึ่งของลงทรงสูงนะครับ ส่วนงานคัดหรืองานตัดในแนวกึ่งไล่ไล่ทรงเนี่ยเราเก็บลักษณะของกรอบทรง ความหมายก็คือกรอบในโซนของซิกด้านข้าง ขอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง ตลอดจนถึงด้านบนที่เราใช้หวีบางนะครับ ตั้งเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรง หรือเป็นกึ่งของลานบินนะครับ สุดท้ายจบงานเรามาลักษณะของการ change color หรือการทำสีนะครับ การทำงานในกึ่งของผมชายเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักเนี่ยไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ อันนี้เราไม่ได้ก้าวก่ายกันนะครับ บางทีมีร้านกึ่งลักษณะของผมชายนะครับ เขาอาจยังใช้เขาเรียกว่าหลักการหรือการทำงานยังไม่เข้าใจหลักก็คือการที่เราใช้เป็น อาจจะเป็นกึ่งของเขาเรียกอะไรเป็นครีมนะครับ หรือเป็นน้ำนะครับหน้าแตะนะครับ อันนี้จะมีลักษณะของการหยดหรือเลอะนะครับ ส่วนที่ไม่ต้องการให้หยดหรือเลอะนี่นะครับ เขาควรจะต้องเอาครีมนะครับ หรือเป็นลักษณะของ conditioner นะครับ หรือเป็นลักษณะของครีมที่ทานะครับ หรือบำรุงลักษณะของเส้นผมแตะขอบไปนิดนึง เวลาสีนะครับมาลงหรือติดขอบเนี่ย ตรงนี้สามารถที่จะเช็ดหรือการล้างนะครับ หรือการทำความสะอาดได้นะครับ ส่วนการที่นะครับสีเลอะติดแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราทาอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ควรจะต้องใช้กระดาษนะครับ หรือเป็นสำลีนะครับ เช็ดก่อนนะครับนะก่อนที่เราจะปล่อย ให้เขาเป็นรอยเลอะหรือเป็นขอบตรงนั้นจะกลายเป็นเลอะหรือเขาเรียกว่าเลอะเทอะนะครับเต็มไปหมดอันนี้ก็คือหลักการส่วนการทำงานพยายามแบ่งให้อยู่ในลักษณะของพอดีนะครับเคมีนะครับแต่ละตัวถ้าเราเข้าใจหลักไม่ยากนะครับเพียงเรานะครับต้องการแค่นั้นเองใส่มากนะครับก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับใส่น้อยก็เขาก็ไม่ทั่วนะครับควรจะต้องกะเกณฑ์ให้อยู่ลักษณะของความพอดีนะครับครับวันนี้ผมออนะครับสมจิตนะครับดิสพักดีนะครับหรือ เค ที โอ Bar Academy เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอารูปแบบของงาน change color นะครับหรืองานทำสีนะครับในกึ่งของน้ำตาลนะครับเป็น brown หรือเป็นน้ำตาลธรรมชาติจากงานที่เราลงเคมีนะครับเสร็จแล้วเรามีการใช้เป็นแชมพูนะครับหรือเป็นไรฟอร์แชมพูหรือนะครับ หรือการที่เราล้างหรือการปกปิดในกึ่งลักษณะของผมที่ติดเป็นขอบหรือลักษณะของผิวหนักตลอดจนถึงการใช้บำรุงหรือการเสริมสร้างในกระชับหรือปรับในลักษณะของการบำรุงของเส้นผมส่วนการที่เราครับลงเคมีหรือลงสีนะครับบางท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าบางทีถ้าเป็นผมผู้ชายผมสั้นๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะป้ายหรือลงได้เลยแต่บางท่านนะครับเจอผมผมเคสยาวนะครับหรือผมผู้หญิงแล้วอาจจะแบ่งเป็นช่อนะครับหรือแตะลักษณะของการลูดลักษณะของเส้นผมเพื่อให้สีเขานะครับ smooth หรือมีลักษณะของความกลมกลืนแต่หัวใจหลักถ้าเป็น color cream หรือสีที่สว่างมากอย่าลงโคนนะครับถ้าลงโคนก่อนนะครับสีจะตกติดในลักษณะของโคนที่สว่างกว่าปลายนะครับหรือกลางผมนะครับอันนี้ควรจะต้องห่างไว้นะครับถ้าเป็นน้องใหม่ก็อาจจะหนึ่งนิ้วนะครับถ้าเป็นมีความสามารถอยู่แล้วนะครับมีความเคยชินอยู่แล้วก็คือหนึ่งเซนส่วนที่นะครับจะให้ติดเสมอกันก็คือสุดท้ายนะครับเราค่อยมาขยี้โคนแล้วล้างนะครับอันนี้จะทำให้สีมีความกลมกลืนนะครับหรือเป็นกึ่งของ smooth ออดมีโอกาสดีกว่านะครับไปศึกษา ไปเรียนรู้นะครับที่ปารีสนะครับหรือที่ฝรั่งเศสออดเอาหลักการของการทำงานในกึ่งของงานเครู้เรียนรู้ในกึ่งของสายเคมีนะครับที่ L'Oréal de Paris นะครับหรือที่ฝรั่งเศส การทำงานเทคนิคหรือการทำงานในลักษณะของเคมีนะครับเพื่อนน้องนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับครูบาอาจารย์สอนเลยนะครับผิวหนังเป็นส่วนที่สำคัญความหมายก็คือดูก่อนนะครับว่าเขาเป็นแผลฝีหรือครับหรือเป็นตุ่มพองไหมสองนะครับมีการทำลักษณะของสีผมที่ช้ำไหมอันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับถ้าเป็นในเคสอย่างนี้ก็คือการดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผมก่อนส่วนที่มีการฟักไฮไลท์หรือโรไลท์ไว้นะครับควรจะต้องใช้เป็นตัว repair หรือเป็นตัวครีมนวดก็ได้นะครับแตะหรือแบ่งไว้หรือเอาซอยหรือเอาแผ่นฟอยล์นะครับห่อเก็บไว้อันนี้จะทำให้ลักษณะของสีเขานะครับไม่ไปเขาเรียกว่าไปเจือจางนะหรือไปไปไปกลืนกันนะครับครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิสพักดีนะครับหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานนะครับมาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทาง TikTok เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ S O M J I T นะครับอ๊อดสมจิตนะครับหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะอาจจะเป็นงาน cut หรืองานตัดนะครับอาจจะเป็นงาน change color หรืองานทำสี หรืองานลักษณะของ dye set หรือลักษณะของทรง เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเขาได้ถึงช่อง TikTok นะครับส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชายนะครับหรือเป็นแชมป์ผมแนว hair freestyle ความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นจัดงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวดีใจครับดีใจมากเลยนะครับว่าเราครั้งหนึ่งเราเป็นช่างผมสุภาพสตรีเรามีโอกาสได้เป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชาย hair freestyle ในความคิดสร้างสรรค์ ได้ถ้วยพระท่านนะครับในชวนหลีกภัยหรือท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านมีการชื่นชมนะครับมีการกล่าวขานที่ออสได้ถ้วยได้โล่นะครับได้ certificate หรือใบประกาศรับรองการันตีว่านายสมจิตดิษภักดีนะครับหรือเป็นแชมป์ผม hair freestyle ในความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูง และออสจะมีทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับอาจจะเป็นงานตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผมงานเคมีตลอดจนถึงงานดัดงานยืดงานสีทุกรูปแบบของเสริมสวยออสมีการแผนไปทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วออสมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพนะครับเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพ มีการทำงานนะครับ มีรูปลักษณ์ของงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ช่องช่องเดียวนะครับ ท่านอาจจะเป็นนักร้องนะครับร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ทุกรูปแบบในสายงานที่ท่านถนัดนะครับ ตรงนี้ก็คือแนวทางที่ท่านสามารถเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบต้นฉบับของท่านนะครับ มา present หรือ content กันได้ทางช่องเรียว จบงานนะครับเรามาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของสีผม ความหมายก็คือจากที่เราลงลักษณะของพื้นผม เสร็จแล้วเรามาขยี้หรือลักษณะของการเก็บ หรือลักษณะของรายละเอียดนะครับ ความหมายก็คือการที่เราใช้หวีนะครับ หรือใช้หางหวีเขี่ยไปเขี่ยมานะครับ ว่าตรงไหนมีรอยยิ้ม ความหมายก็คือรอยแสงสว่าง ที่สีเขายังปกปิดไม่เพียงพอ เราก็ใช้แปรงนะครับ หรือก็ค่อยแตะนะครับ หรือจุ่มลงไป หรือกดลักษณะของโคนไว้นะครับ ส่วนขอบด้านหน้าอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมที่มีลักษณะกึ่งของ white hair หรือของผมขาวเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเขาจะออกมาลักษณะของการที่ติดนะครับเป็นขาวชัดนะครับ ส่วนจบงานอย่างที่ออสบอกเราเราใช้เป็นแชมพูนะครับ ล้างหรือทำความสะอาดนะครับ เราก็สามารถที่จะดูแล หรือลักษณะของการลักษณะของสีผมเนี่ยออกมาได้ชัดนะครับแชมพูนะครับก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าปกป้องในลักษณะของผิวหนัง อันนี้ก็คือหัวใจหรือการหลักการ ส่วนการกันนะครับหรือเก็บลักษณะของทรง อันนี้ก็คือการทำให้ลักษณะของความเขาเรียกว่าความสะอาดดีกว่านะครับนะบางทีผมชายเนี่ยหลักการที่เขามีกันกันนะครับการหนวดการเกาการโคนเนี่ยเขาต้องการที่ให้ดูลักษณะของทรงออกมาด้วยความสะอาดครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิต ดิษภักดีนะครับหรือ เค ที โอ Bar Academy นะครับเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัดนะครับหรืองานตัดนะครับในกึ่งของรองทรงสูงหรือเป็นแนวอเมริกันนะครับเสร็จแล้วเรามีการ change color นะครับหรือการทำสีจบงานนะครับเรามากันหรือแต่งขอบลักษณะของทรงเสร็จแล้วเรามีการ blow นะครับหรือไดหรือเป่าเซตหรือลักษณะของทรงฮอตมีการแพนนะครับหลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคิดจะศึกษานะครับหรือคิดจะเรียนนะครับหรือจะคิดจะพัฒนาท่านอาจจะอยู่ในหรือต่างประเทศตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะครับของ ซีกหนึ่งครับของโลกนะครับท่านก็สามารถที่เข้าศึกษาหรือเรียนรู้ได้ฟรีนะครับงาน blow นะครับหรืองานไดหรือเป่าเซตออสไดในกึ่งของธรรมชาติหรือเป็นลักษณะของ finger dye นะครับหรือการเป่าลักษณะของปลายลายใจแนวให้มาได้ผิวหวานนะครับส่วนจบงานนะครับขออีกครั้งนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับกดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปในแขนงของสายวิชานะครับหรือหลักการของการทำงานหรือเอาแนวทางนะครับในลักษณะของงานเรียนรู้หรือสายงานในกึ่งลักษณะของเสริมสวยนะครับอาจจะเป็นผมหญิงนะครับหรือผมชายตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงต่างๆนะครับความหมายของออสก็คืองานเกล้าผมนะครับ bridal makeup แต่งหน้านะครับตลอดจนถึงงานทำ hairpiece หรืองาน hair show นะครับหรืองานเรียนรู้ในกึ่งของการสไลด์คิ้วนะครับหรือเป็นงานนวดหน้าทุกรูปแบบนะครับหรือเสริมสวยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ก็คือพัน อี พี ที่ออสแพนนะครับหรือแชร์ไปนะครับ ศึกษานะครับหรือพัฒนานะครับหรือเลือกในแนวทางที่ท่านชอบ ความหมายก็คือบางท่านนะครับอาจจะชอบผมชาย เราก็เลือกในสายงานผมชาย บางท่านชอบผมหญิงนะครับ เราก็เลือกงานในสายผมหญิงนะครับ ทุกอย่างนะครับนะครับเข้ามาศึกษาหรือพัฒนา หรือเราสามารถที่จะเรียนรู้พร้อมไปกันกันได้ ความหมายก็คือพร้อมไปกันได้ ความหมายก็คือเรียนทั้งผมหญิง เรียนทั้งผมชายนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถเอาไปเป็นการสร้างมูลค่านะครับรายได้เพิ่มหรือเสริมในลักษณะของการอยู่ดำรงของอาชีพดีกว่านะครับนะเป็นการศึกษานะครับหรือเป็นความรู้นะครับ หรือเป็นการเอาแนวเทคนิคต่างๆ บางท่านอย่างที่บอกนะครับ อาจจะว่างอยู่นะครับ หรือไม่งั้นก็ทำงานแล้วเลิกเร็วนะครับ ก็มีเวลาช่วงเย็นนะครับ อาจจะมีเขาเรียกว่าซาลอน หรือเป็นบ้านนะครับ หลังเล็กๆหนึ่งนะก็คือทาวน์เฮาส์อาจจะมีกระจกตั้งหนึ่งบานนะครับ เราก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ